สวัสดีครับผมเป้ครับ
ผมอาร์มครับผม
อ่านะครับวันนี้มาให้กันอีกแล้วครับหายหายกันไปนานสำหรับ
นานช่วงปิดเทอมพอดี
ไปไหนมาพี่เทอม
เอาไปเที่ยวที่ต่างๆมาบ้างก็ไปเที่ยวกับเพื่อน
อ่านี่ได้ข่าวว่าไปแถวสะพานคงสะพานควายนี่ยังไง
ไม่ได้ไป
ใช่เหรอเฮ้ยเนี่ยเอกลักษณ์ไง
ปะเพื่อนเพื่อนอยู่แถวนั้นก็
อ๋อเพื่อนอย่างนี้เลยว่าหน้าอย่างนี้ปะ
ไม่อีกอีกหน้าหนึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิง
ใช่
ตัวใหญ่ตัวมันนะ
เพื่อนเพื่อนสวยเลยอะทำงาน ทำงานที่ที่ทำงานเขาจะตรงข้าม
ติดติดขัดได้เลยติดขัด
<coughs> ที่ทำงานเขาจะตรง
ไปก็ไปไม่มีใครเขาว่าไปมาใช่ไหมไปมาใช่ไหม
เออ ใช่อ่ะ
อ่ากี่โยก
เจโยคือ มันคือร้านเหล้าอะแหละ
เออ
สอง
สอง
สองคนไปสองคนเออเพื่อนแล้วพี่อะ
อ๋อสองคนโอเคแล้ว พี่ไม่ได้ไปไหนพี่ตั้งใจเรียนทำงานไปเรื่อย
อ๋อทำงานด้วยเรียนด้วยใช่ใช่แล้วกลางคืนล่ะ
ใช่เป็นคนขยัน กลางคืนกลางคืนนอนดิ
เออ
อ่ะวันนี้เลยมาถามอะไรน้องๆเขา
ก็มาถามว่า รุ่นรุ่นน้องเนี่ยตอนนี้ก็เจอแบบรุ่นพี่ทั้งรับทั้งแกล้งทั้ง
ทั้งรับ
รับน้องเออทั้งแกล้งอะไรอย่างงี้
เออ เออ
ก็อยากจะมาถาม
ถ้าให้เอาคืน
เออให้เอาคืนจะจะแบบว่าเอาคืนยังไง
เออ
วิธีไหนให้มันสาสมใจเลยไหมหรือว่าแค่น่ารักน่ารักพอ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปหาน้องๆดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวตามกันไปเลย
ไปปะ
อ่านี่เรามาเจอน้องปีหนึ่งนะครับน่ารักเลยโอ้โหออร่ามาแต่ไกลชื่อน้องอะไรครับ
น้องกัตกี้ค่ะเรียนนิเทศศาสตร์
สาขาอะไรครับเนี่ย
อ๋อเรียน เอฟ ดี ค่ะภาพยนตร์
ครับเนี่ยเข้ามาที่นี่เป็นไงมั่ง
เออ
รู้สึกไงมั่งได้เรียนที่นี่
ก็
ชอบเปล่า
รู้สึกชอบ
ชอบใช่ปะ
ชอบ
มีเพื่อนดีดี
เบอร์ป่ะเอาเบอร์ป่ะเอาเบอร์ป่ะ
อ๋อไม่ใช่
คนละเรื่องคนละเรื่องรับน้องโหดป่ะ
โหดนะคะ
โดนยังไงมั่ง
แต่ก็แบบก็โดนเหมือนกับว่าโดนแกล้งโดนอะไรบ่อยๆ
อ๋อแล้วถ้าถ้าถ้าให้เลือกเนี่ยจะให้แบบแกล้งรุ่นพี่คืนอยากจะแกล้งแบบไหนดี
ใช่
ใช่แบบแบบว่า
เอาแบบสะใจเลย
แกล้งแกล้งแบบไหนหรอ
เออ
น่าจะให้ หมาวิ่งไล่ละกันค่ะ
แล้วเราจะเอาหมาที่ไหนเนี่ย
ก็แถวแถวนี้แหละเพราะว่า
แล้วทำไมถึงว่าให้ให้หมาได้กัดรุ่นพี่อ่ะ
ไม่พูดละกันอ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวหลุดไปโดนไง
โดนอะไร
เออโดนกูเนี่ย
<laughs>
มึงอะมึงอะโดนกูเนี่ย
เออ
นะครับ
อ๋อก็คือแกล้งรุ่นพี่ก็คือให้ให้กัดวิ่งไล่หมา
ค่ะ ให้หมาวิ่งไล่กัด
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ขอบใจมาก โอ้โหไม่ได้
เออนี่หน้าตาสวยๆอย่างนี้นี่มีประกวดได้ประกวดอะไรบ้างไหม
ใช่ในคณะมีไหม
อ๋อ เป็นดาวสาขา เอฟ ดี อะค่ะ
อืมดาวสาขา
ปีนี้ใช่
นี่พี่เป็นเหมือนกันคณะไอที
เดี๋ยวพี่ให้อีกตำแหน่งหนึ่ง
คะ
พี่ให้อีกตำแหน่งหนึ่ง
ตำแหน่ง
ดาวในใจพี่ดาวในใจพี่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้อะ
นี่น้องบอกพี่เป้ไปเล่นในน้ำไปเล่นในน้ำไปเล่นในน้ำ
<laughs>
แล้ววันนี้วันนี้แบบว่า วันนี้สัมภาษณ์กี่คนเราอะ
วันนี้เหรอคะ
ไม่ไม่เนี่ยถามถามพี่เป้
พี่หนูไปละ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อะไรอะไร ครับผม
ก็วันนี้ก็สนุกสนุกวะ
ค่ะ สนุกค่ะ
สนุกดิ
ใช่เราก็
มึงถามใคร
ต้องคู่เออใจสองตาผมมองของคนมันก็ไม่ได้
อ๋อ อ่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงรุ่นพี่บ้างไหมอ่ะ
ใช่
ก็
อยากด่าไหมหรืออยากฝาก
ฝาก ไม่ไม่อยากด่า
ด่าด่านี่ก็ได้นะที่อยากด่า
พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องหันมาไม่ต้องหันมาเพราะว่าโดน
อ๋อจริงด้วย
โอ้ย
อยากฝากถึงรุ่นพี่
ก็ไม่รู้พูดอะไรอ่ะก็รุ่นพี่ก็ทุกคนก็ที่นี่ก็เป็นกันเองน่ารัก
ครับ
ใช่
ชอบค่ะ
ใช่
ชอบคนไหนเป็นพิเศษ
ไม่ไม่ม
ไม่มีไม่มีแต่พี่
ี ค่ะ
นึกว่าจะเหล่มาทางซ้าย
ใช่นึกว่า เอา
อ้าว
เอาของกูไปซะแล้ว
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณน้องกัตกี้ขอให้ได้
ใช่ที่
ค่ะ
ประกวดดาวคณะขอให้ได้
ค่ะค่ะ
ใช่ขอตำแหน่งเพราะว่าอาจจะมีวันนั้นเราอาจจะไปเชียร์เราอยู่บน
ใช่
โอเค
เหมือนเดิม
มึงก็พูดอย่างนี้ทุกคนน่ะ
ไม่ใช่
<laughs> โอเค
ก็แบบว่า
วันนี้ขอบคุณน้องกี้มากครับผมขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องดาวค่ะ
น้องดาวนะครับผม น้องดาวเรียนคณะอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีดทำไมน้องดาวแล้วซีด
น้องดาวเรียนคณะอะไรครับ
ทำไมคะ
ใช่
การท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
ครับผมการท่องเที่ยวด้วยสาขาอะไรครับ
มีมีความหลังกับไหมชื่อนี้
สาขาการโรงแรม
สาขาการโรงแรมนะครับผมการโรงแรมด้วยเป็นไงการโรงแรมเรา
ก็ถือว่าดี ถ้ามีพนักงานอย่างนี้เขาทุกวัน
ปกติพี่ก็เข้าอยู่แล้วนี่
แล้ว
ทำไมรู้ รู้ไม่มีไม่เคยเข้า
อ๋อ
คนเดียว เข้าสองคนเข้าสองคน
เข้ากับใคร
เข้ากับพี่
หวยไม่ช่วยไม่เคย
เอ้ย เมื่อกี้อวยใครเนี่ย โอ้จะอวยพรอย่างเดียวเลยเราเนี่ย
ประทับใจ
เออ
สถานที่ยังไงบ้างมหาลัยเรา
บรรยากาศ
เดี๋ยว
มอเรา
นี่ทำไม
มหาลัยเราเป็นมหาลัยที่ร่มรื่น
ร่มรื่น
ใช่ต้นไม้เยอะกระรอกเยอะเต่าก็มีให้ดู
กระรอกก็มี ใช่
ไปดูมันทำไมอ่ะ
ก็มันมีให้ดู
ก็มันมีให้ดูอ่ะ
อ๋อมีให้ดูก็เลยดู
เต่าเนี่ยกระดองมันแข็ง
อะไรแข็งนะ
เวลารถเนี่ยข้ามมันต้องดูเขามีป้ายอยู่เพราะเต่ามันกระดองแข็ง
อันนี้บอกใคร
บอกทั่วไป เป็นประชาสัมพันธ์ให้
ประชาสัมพันธ์ให้อ่า
ใช่ว่าข้ามถนนอะไรให้ดูเต่าด้วยเพราะว่ากระดองมันแข็ง
มึงไปบอกเต่า
บอกทุกคนเนี่ยบอกเต่ามันจะฟังรู้เรื่องไหม
แล้วบอกน้องอ่ะแล้วถ้าบอกน้องอ่ะ
เออ น้องเขาเดินเฉยๆก็อาจจะเห็นอาจจะระวังอยู่แล้วแต่คนไหนที่ขับรถระวังเต่าเพราะมันกระดองแข็ง
อืม แล้ว แล้วใช่เรื่องที่จะต้องบอกป่ะ
พูดไปอย่างนั้นแหละไม่สาระเฉยๆให้ดีมั่ง
น้องน้องดาวน้องดาวว่าเจอเจอรุ่นพี่แกล้งแบบไหนบ้าง
อ๋อหนูโดนเอาแป้งปะหน้าค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้วิ่งรอบสนาม ผู้ชายนักฟุตบอลก็นั่งเต็มเลยค่ะ เราก็อาย
อ่า
เถิบเถิบมาเถิบไม่ต้องกลัวไม่ไม่กัดไม่กัด
อ่า
เดี๋ยวพี่กัด
อ่าแล้วอาย
อายทำไมคนเยอะแยะผู้ผู้ชายมองแสดงว่าเขาสนใจเราน่ารักใครก็ต้องเป็นปกติใครไม่มองเนี่ยแม่งผิดปกติแล้ว
อายทำไมอ่ะ อืม อืม ทำไมวะ
ไม่รู้ ยังไงก็ต้องมองเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายใช่ไหมเราก็ต้องใส่เพศตรงข้าม
เออ วิ่งรอบสนามนี่วิ่งกี่รอบโดนแกล้งเนี่ยวิ่งกี่รอบ
โดนสามรอบค่ะ
โอ้สนามไหนเนี่ย
สบาย
สนามฟุตบอลใหญ่
โอ้เป็นผมนะแค่ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวเรียบร้อย
ยกมือพี่พอไม่ไหวพอไม่ไหว วันนี้โดนสามรอบแล้ววิ่งครบไหม
เดินเอาค่ะ
โอ้ยเดินเอา
พอรุ่นพี่หันหลังปุ๊บเราก็เดิน
โกงเอา
อ๋อที่โกง
โกงโกง
ใช่โกงแต่เด็ก
อะไรถ้าจะให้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 แกล้งรุ่นพี่คืนน่ะอยากจะให้แกล้งอะไรดี
ใช่
พี่เขาแป้งปะหน้าใช่ปะหนูจะเอาโคลนปะหน้าพี่เลย
อ่า ปะหน้าพี่พี่เขา
ใช่ พี่เขา
อ่า
แต่ชี้ไปทางพี่
<laughs> ชี้ทางพี่มาวะ
เหมือนเกลียด
อ้าวทำไมถึงเอามาใช้โคลนอ่ะ
ใช่ใช้อย่างอื่นได้ไหม
เออใช้อื่น
ไม่ได้โคลนเนี่ยแหละเด็ดสุดแล้ว
โหดีนะคนก็แบบว่าบำรุงหน้าไงนี่น้องเขาเป็นห่วงรุ่นพี่ไง
ใช่หน้าพี่เขาจะได้ขาวใสอะไรอย่างนี้
ก็วันนี้ก็ขอบคุณ
อ่าขอบคุณ
ที่มา
ค่ะ
น้อง
น้องน้องอะไร
น้องดาว ฟังเสียงดี <laughs> นะครับวันนี้ขอบคุณน้องดาวที่มา
ค่ะ
ให้ความรู้
เออ ใช่
เกี่ยวกับเรื่องกระดองกระดองเต่ามันแข็ง
ขอบคุณน้องดาวมากที่มา
ใช่ ร่วมสนุก
สนุกครับผม
ให้ความสนุกสนานแต่ก็น่ารัก
เออ น่ารัก
ผู้หญิงน่ารักก็ต้องมีแบบสนุกสนานไปด้วยไม่ใช่แต่น่ารักเดียว
อ่า โอเคนะครับ
ครับผมตะกล้องพูดเฮียอะไรเนี่ย
<laughs> แล้ววันนี้ขอบคุณน้องดาวมากครับผมขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ก็ยัง
อ่าทีนี้เราก็อยู่ตรงตึกเจ็ดเลยครับกระโปรง ผิวไหว
เพราะว่าลมแรง
ลมแรงครับอ่าวันนี้ชื่ออะไรครับ
ทั้งวัน
อีฟค่ะ
ชื่ออีฟอ่าเรียนคณะอะไรครับเนี่ย
ศิลปกรรมศิลศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
นี่คณะตัวเองนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สาขาอะไรครับเนี่ย
สาขาการแสดงประยุกต์ค่ะ
การแสดงประยุกต์อ๋อการแสดงเมื่อกี้เจอภาพยนตร์นี่เจอการแสดงอย่างเงี้ย
ใช่ เมื่อกี้เจอแล้วการโรงแรม
การโรงแรม
การแสดง
การแสดง
แสดงในโรงแรม
อืมเออ
เอ้ยในโรงละคร
ลงละครเออเรื่องอะไรของมึงวะอ่าถามอีฟเนี่ยเข้ามานี่เป็นไงบ้างครับเรียนธุรกิจ
ใช่
สนุกมากเลยค่ะเจอ
อ่าเรียนแล้วสนุกแล้วเหรอ
เออ <laughs> ก็เรียน
โหหน้าให้มันสนุกนิดนึง
เออน่าสนุกดินี่น่า
เหมือนโดนบังคับมาพูดอะเนอะเออนิ่งไว้
น่าสนุกค่ะ ยังไงเนี่ยเออ
สนุกค่ะสนุกเจอ
ชอบชอบตรงไหนเป็นพิเศษบ้างที่เนี่ย
เออเป็นยังไง
ชอบรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่น่ารักดีใช่
อ๋อชอบรุ่นพี่หลงชอบรุ่นพี่
ใช่ค่ะเออไม่ใช่ใช่
รุ่นพี่หล่อหน้าตาดีเอาไม่ใช่ด้วย
เอ้ยใช่อาจจะใช่แล้วล่ะดูจากทรง
เออ
รุ่นพี่แบบที่อ้วนๆบ้างมีหนวดใช่ไหม
ค่ะ พี่ใช่ไหมคะ
ดูทัน
<laughs> ค่ะ
แล้วแล้วแบบว่าเข้ามาโดนรับน้องหรือยัง
โดนแล้วค่ะโดนแล้ว
แรงไหม
แรงมากเลยพี่จี๊ดมากจี๊ดมาก
อะไรจี๊ดจี๊ดอะไรเดี๋ยว
ทีอะไรมะม่วงเปรี้ยวอ่ะ
อะไรจี๊ดอะไร
ไม่ไม่ใช่พี่เขาจะลบคิ้วหนูไง
เหรอเอ้ยเออเป็นไงวะเนี่ยเออเพิ่งเห็นไว้
ใช่
เออ
คนบ้ามีวิคิวกู
ค่ะต่อ ใช่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่องไปแล้วแล้วแล้ว โดนแกล้งมันเนี่ยแล้วอยากแกล้งคืนรุ่นพี่ไหม
อยากแน่นอนค่ะ
อ่าอยากอยากให้แกล้งอ่ะขอสักอย่าง
อยากเอา
แต่รุ่นพี่ถ้ารุ่นพี่เขามีคิวไปเอาออกไม่ได้นะ
อืม
โกนแม่งออก
โกนแม่งเลยโกนคิ้วหรือโกนหัว
นี่
โกนคิ้วโกนคิ้ว
โกนคิ้ว
ได้ทำปากเบี้ยวอะไรเงี้ย
แต่พี่อะโชคร้ายไม่มีรุ่นพี่แกล้งเลยสักคน
เขาไม่กล้าใช่ไหม
ใช่
ดูสิ
ถ้าน้องเป็นรุ่นพี่แบบน้องกล้าไหม
ไม่วิ่งหนีแน่นอน
เกลียดหรือกลัวใครดี
เกลียดเกลียด
มีอะไรจะฝากถึงรุ่นพี่มั่ง
ก็ขอบคุณค่ะที่แบบว่ารุ่นพี่ต้อนรับเป็นหลักเป็นอย่างดีไง เพราะว่า
อันนี้คือฝากฝากฝากแบบว่ารุ่นพี่ให้บังคับให้พูดหรือว่าจากใจเราเนี่ย
ไม่ใช่ น่ารักน่าจริงศิลปกรรมเป็นแบบว่ารุ่นพี่แบบน่ารักทุกคนนะคะใช่
อ๋อครอบครัวนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณน้องอีฟมากที่เสียสละเวลามาพูดคุยกับเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องอีฟนะครับผมขอบคุณมาก
ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี่พี่มาเจออีกหนึ่งสาว
ก็ถือว่าสวยเลยล่ะถูกใจปะ
โอ้โหต้องถามคำนี้อย่าถามกับพี่นะครับอ่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรวค่ะ
น้องไม่สบาย
เออ
ไม่สบายเจ็บคอ
อยากจะดูแลได้เกินจริงๆเฮ้ยเอายาพาราให้น้องเขาหน่อย
เอายาทำใจว่ะพี่อะ
อืม
ทำใจ
ใช่
ทำไมวะ
คนนี้ผมผมขอ
อ่ะน้องแพรวเรียน คณะอะไรครับ
บริหารค่ะ
ครับ สาขา
สาขา
โลจิสติก
โลจิสติกแล้วเนี่ยเรามามาพอมาเรียนที่นี่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ชอบไหม
ชอบโรงเรียนสวยผู้ชายก็หล่อ
อย่างอย่างพี่สองคนนี่อยู่อยู่อยู่ในเกณฑ์ของน้องไหม
เอาเป็นพี่คนเดียว อย่าเอาเราผมเข้าไปเกี่ยว
อ๋อไม่เอามาอยู่ในวงจรพี่เหรอ
ผมไม่ชอบแบบพวกหล่ออะไรผมไม่ค่อยชอบ
ไอพี่ก็ไม่ได้หล่อหรอก
ก็หล่อนะ
อ้าวหล่อ
พี่เขาใช่ไหม
เห็นน้องส่งสายตามาแล้วก็ส่งไป อยู่นี่มาโดนรับน้องบ้างยังครับเนี่ย
โดนแล้ว
อืมอ่ะโดนโดนยังไงบ้าง
โดนโดนหนักแค่ไหนหรือว่าโดนแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่ารักแบบไหนอ่ะไหนลองบอก
แบบเราหรือเปล่า
เขา เออเขาให้ร้องอ่ะ
เออ
ร้องร้องร้องนี่หมายถึงร้องเพลงหรือร้อง
ร้องไงครับ
ไม่ใช
อะไรร้องยัง่ไง
ร้องแบบอ่ะอ่ะ อ่ะแบบเนี้ย
ทำไมรุ่นพี่เขาให้ร้องแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้เขาไม่ให้หนู
ยอกยอก
รุ่นพี่สาขานี้แม่งเจ๋ง
แน่นอนให้ร้อง แต่ดีนะ
อยากไปอยู่ด้วยถ้าแบบจะให้แกล้งรุ่นพี่คืนเนี่ยเอาแบบหนักๆในชีวิตเลยถ้าอยากเอาคืน
ใช่ อยากอยากแกล้งคืนไงให้เขาร้องแบบเมื่อกี้ไหม มันจะไม่ดีนะ
อ่ะอยากให้พี่อยากให้พี่ทำอยากจะแกล้งอะไรรุ่นพี่คืน
ให้เขาร้องคืนนั่นแหละ
ร้องไงร้องไง ร้องแบบอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ แบบหนูแหละเอาแบบหนูเลยไม่เหมือนหนูก็เอาใหม่
เอารุ่นพี่หน้า แล้วรุ่นพี่ผู้ชายอ่ะรุ่นพี่ผู้ชาย
ก็นี่แหละ
นั่นไหนมึงร้องดิ
ไหนร้องให้หนูฟังหน่อย
ร้องไม่ได้
เออร้องร้องน้องฟังเนี่ยน้องก็สั่งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูร้องให้ฟังนะ
ไหนไหนไหนอีกทีอีกทีอีกที
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่เหมือน
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากถ่ายเสร็จอ่ะเดี๋ยวสอนพี่หน่อย
ไม่เหมือน
โอเคหลังไมค์แล้วกัน
สอนอะไรสอน หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำเนี่ย ไปร้องกันแถวนั้นแหละ แถวนั้นไมค์มันดีมีตัวใหญ่วันนี้
ไม่ไม่ไม่พูด
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปร้องใส่ไมค์
ร้องไง
ร้องสดก็ได้
ก็แบบเมื่อกี้แหละร้องสดก็ได้จะเก็บเสียงก็ดี
อ่า
แต่ขออย่างเดียวเรียกท่านแล้วกัน ก็ขอบคุณมากวันนี้
โอเค ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณน้องแพรมากขอบคุณครับ
ตอนนี้เรามาเจอน้องอีกหนึ่งคนนะครับ ตรงลานน้ำพุครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนค่ะ
อยู่ปีไหนครับ
ปีหนึ่งค่ะ
คณะ
อ่าศิลปกรรมค่ะ
สาขา
คอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
น้องเบนครับมาอยู่ที่นี่แรกๆเป็นไงบ้างที่มหาลัยแห่งนี้
ก็ได้เพื่อนที่ดีค่ะ แล้วก็ ก็ก็ได้เพื่อนนะคะเน้นเพื่อนอย่างเดียว
อ๋อไม่มีได้อย่างอื่น
<laughs> เอาเพื่อนอย่างเดียว
ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้อันนี้ไม่รู้
แบบเล็งใครไว้ก็ไม่มีเลย
โอ้ย
แต่คนอื่น
ไม่กล้าเล็งใครหรอกค่ะ
จะถามน้องเบนซ์ครับเจอรุ่นพี่ที่เนี่ยรุ่นพี่เป็นไงบ้างโหดไหมดุไหม
ก็รุ่นพี่ก็น่ารักดีดูแลดี
เออพูดดีอย่างงี้
เข้าข้างของตัวเองที่เป่ง
ยกเว้นพี่ยกเว้นพี่
เป่ง นี่รุ่นพี่สั่งให้บังคับปะเนี่ยบังคับให้พูดปะเนี่ยอย่างเงี้ย
เปล่าค่ะจากใจ
อ๋อ แล้วถ้าเนี่ยอยู่มาโดนรับน้องยังไงมาบ้าง
ก็ เอ่อถ้าจะเอาเรื่องหนักสุดก็ที่ กินลูกอมผสมเกลือ
ลูกอม
แบบแล้วปิดตา
ไม่หนักอะนะ เออไม่หนักอะนะพี่ก็โดนพี่ก็โดนเดี๋ยวหนักกว่านี้อีกเดี๋ยวก็ดู
คูณ หนักหนัก หนัก ไม่เคยโดนไง
เออน้องหันหลังให้มึงแล้ว
<laughs>
หัว
แบบได้รับน้องเราโดนรับน้องมาแบบที่เราชอบเลยแบบนี้ที่เราโดนเนี่ย
รับแค่
กิจกรรม
ถ้า
ไหนแค่ไหนอะโอ
อย่างเงี้ย
ชอบ
เคอะไรอย่างเงี้ย
เออกิจกรรมนี้ที่เราได้รับมา
ก็คงจะไปเต้นต้านกับคณะอื่นนะคะ
อ๋อเรียก battle
ใช่ battle
battle dance dance battle
ใช่
เต้นโชว์ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าอยากเอาคืนรุ่นพี่เนี่ยอยากสมมติว่าให้รับน้องรุ่นพี่คืนกลายเป็นรับพี่เนี่ย เอาแบบไหนดีอยากให้ทำทำอะไรรุ่นพี่ดี
<laughs> ถ้าบอกตรงนี้ก็คงไม่ได้ค่ะต้องแบบว่านอกรอบเราเจอกันดีกว่าแบบนอกมหาลัยเราเราค่อยคุยกันดีกว่าอะไรอย่างนี้
อ๋อคือเก่งเก่ง เก่งสถานต่างสถานที่แค่นั้นเองถิ่นใครถิ่นมัน
ใช่ค่ะ
นัดนัดเจอที่ไหนเนี่ย
เออนัดเจอที่ไหน
ไม่รู้
ถ้าแดนแดนเนี่ยที่ไหนล่ะเออไหนล่ะ
ไม่รู้ เออแถวเนี้ยแหละ ชื่อขึ้นชื่อเลยแหละ
เออขึ้นชื่อเลยบ่อยนะเนี่ย มึงอะมึงอะบ่อย
ไม่ใช่
ไม่ไม่ห้ามอ่ะ
ก็กูไปกับมึงก็กูไปกับมึง นะวันนี้ก็ขอบคุณน้องเบนซ์มากครับเดี๋ยวไว้เจอรุ่นพี่ดักทีมอะไรลงข่าวด้วยกันที่จะตามไปดูนะครับ
โอเค
นี่ขอบคุณน้องเบนซ์มากครับผมขอบคุณครับ
อ่าตอนนี้เรามาเจอน้องอีกคนหนึ่งนะครับกำลังจะไปประกวดดาวเดือนพอดีแต่เราฉุดมาก่อน
ใช้คำว่าฉุด
ใช่ครับฉุดแล้วชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อแคทค่ะ
เรียนอยู่คณะอะไร
คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะสาขาธุรกิจการบินค่ะ
กิจการบินนางฟ้าดีๆนี่เอง กูไปเรียนใหม่กูไปเป็นสจ๊วตแล้วกัน
แล้วแต่ครับ
แล้วแค่นี้เลย
ค่ะ
เข้ามาที่นี่แรกๆเป็นไงมั่งบรรยากาศความรู้สึกที่เราประทับใจอะไรบ้างหรือไม่ประทับใจ
อ๋อหนูชอบชอบบรรยากาศในโรงเรียนค่ะร่มรื่นดีค่ะแบบต้นไม้เยอะค่ะดูสบายตาค่ะ
ดูสบายตา
ใช่
แล้วเนี่ยอยู่นี่มาโดนรับน้องเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ โดนหนักพอสมควรนะคะ
ครับ
ก็แป้งอะค่ะโปะหน้าแล้วก็เขียนหน้าเขียนตาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จากที่สวยก็ไม่สวยเลย
ครับ
ถ้าจะให้เอาคืนรุ่นพี่อย่างเงี้ยอยากจะทำรุ่นพี่แบบไหนเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าสั่นอย่าสั่น
ค่ะ
อย่าสั่น
<laughs>
ช่วยประคองช่วยประคอง
โอเคค่ะ
อ่า
ค่ะถ้าถ้าหนูโดนยังไงนะคะถ้าโดนแป้งใช่ไหม
อืม
หนูก็จะเอาคืนมากกว่านั้นค่ะเขาแป้งแค่แป้งแคร์เป็นขวดใช่ปะหนูนี่กระสอบเลยค่ะ
อืม อืมจะไปเอาจากไหน
ก็เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีค่ะ <laughs> คิดไม่ทัน
เออแล้วเห็นหน้าพี่อยู่เนี่ยเอาดูหน้าพี่อยู่เนี่ยถ้าอยากทำพี่เขาเนี่ยอยากทำอะไร
ไม่ทำหรอกน้องเขาใจดีไม่ทำหรอก
โห
น้อยไปเลยเนาะถีบมึงลงนี้แล้วเนี่ย
ใช่ป่ะไม่ไม่ทำหรอกนะ
ไม่ไม่เหลือ
ทำอะไรให้วะเนี่ย
เอออ่ะให้กำลังใจน้องกำลังจะประกวดต่อแล้ว
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับจากทีมงาน Cute Girl
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้
แค่นี้แหละโอ้แค่นี้ก็สุดแล้ว
อ่ะอยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆที่ว่าเดี๋ยวต้องต้องมีวิสาสะที่ต้องเจอใหญ่งานใหญ่วิสาสะคือรับน้องใหญ่ของมหาลัยอยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆเพราะเมื่อกี้เรา ป่าประกาศว่าจะเอาคืนรุ่นพี่ยังไง
ได้ค่ะ
โดนแน่
พี่คะ พี่ทำอะไรกับหนูไว้นะเดี๋ยววันวิสาสะพี่เจอหนูแน่
เออ
ๆคนไหนครับคนไหนคนคนไหนคนไหนนั้นเหรอ
หนักกว่านี้ค่ะ ทุกคนค่ะ
อ๋อเนอะ
ทุกคนที่ทำกับหนู
เออนี่ก็ขอบคุณน้องแคทมากนะครับที่มา
ค่ะ
ให้ความร่วมสนุกกับเรา นะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าไปเจอวิสาสะขอ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอเจอเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้
ขอ
ได้
สัมภาษณ์อีก
ให้เจอนะคะ
นะขอให้เจอขอให้เป็นดาวคณะนะครับผมสู้ๆโอเคขอบคุณครับขอบคุณน้องแคทครับ
จะได้มาเจอพวกพี่อีกถ้าดาวคณะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านี่เราก็อยู่บริเวณตึกสี่ครับคว้าดาวศิลปศาสตร์มาเลยนะครับผมชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อกระต่ายค่ะ
ชื่อกระต่ายชื่ออะไรเนี่ย
กระต่อยครับ
ได้อยู่ชื่อเหมือนกันอ่าน้องกระต่ายครับเป็นไงบ้างประกวดดาวคณะมาวันนี้
ก็สนุกดีค่ะรู้สึกได้เจออะไรแบบแปลกๆเยอะเลย
ใช้คำว่าแปลกเลยไม่ไม่ใช่คำว่าใหม่ๆเหรอ
อ่าก็แปลกใหม่ดีค่ะ
อ๋อแปลกใหม่นะครับ
อ๋อรวมเลย
ค่ะ
รวมเลยแปลกใหม่เลยไง
อันนี้คุยกับใคร
คุยเอง
โอเค อ่ะนี่น้องกระต่ายครับเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยแรกๆเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่นี่ ความรู้สึก
บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นดีค่ะมีต้นไม้เยอะแต่ชอบชอบสีเขียว
ชอบสีเขียว
เกี่ยวไหม
เอาสีเขียวมาทาแม่ง <laughs> เนี่ย แล้วมีโดนรับน้องบ้างยัง
ก็ได้รับน้องบ้างแล้วค่ะตอนช่วงที่เรียนซัมเมอร์ค่ะ
อ่ะเราเรารับน้องนี่โดนอะไรแบบหนักๆมาบ้าง
ก็มีโดนรุ่นพี่แต่งหน้าค่ะเอาแบบพวกดินสอแขกอ่ะพี่ที่มันเป็นสีดำๆเลยอ่ะเอามาเขียนตาเป็นหมีแพนด้า
อืม
อืม
เอาเราไม่เขียนตาแล้วก็เขียนหนวดเอาเอาเทปสีดำๆมาแปะเป็นจมูกแล้วเขาก็แต่งหน้าให้ตายกลายเป็นเสือค่ะ
เออเออแล้วเราก็เล่นเล่นเป็น
แล้วมันก็
อ๋อจากกระต่ายเป็นเสือเลย
เสือเลย
ใช่โดนแต่งหน้าให้กลายเป็นเสือแล้วก็ลิปสติกมาทา
แปลกร่าง
อยากเห็นหน้าพี่คนนั้นมากเลยถือว่าเป็นการเขียนที่ดีนะจากกระต่ายเป็นไม่เสือสาวอะไรอย่างเงี้ย
ปากแบบ
ไม่รู้ไปเสือก็ได้ก็ไม่รู้
มันออกแนวตลกมากอะ
เสือ
ไง
แล้วแบบ ถ้าจะมีให้เราให้คืนให้ทำคืนรุ่นพี่อะแบบแบบ จะให้รุ่นพี่จำไปจนวันตายเลยเนี่ยเราโดนเราคืนแล้วอย่าทำอะไรเขา
เออที่พี่เขาเขียนหน้าเสือเราเนี่ย
เออ อย่าทำอะไรเขาดิ
ก็อยากเขียนหน้าเอาคืนค่ะวันนั้นต่ายพยายามเขียนหน้าเอาคืนแต่เขาวิ่งหนีตาย
อืมจะเขียนอะไรอืม
เราจะเขียนหน้าเขาเป็นอะไร
เอาให้เต็มอะพี่
ให้เต็มเหรอมีแบบมีในใจไหม
ก็อยากได้คืนแบบอยากได้มีแพนด้าคืนอะ
มีเป็นหน้าคืน
อืม
ค่ะ
นะครับอยากจะฝากอะไรถึงรุ่นพี่ว่าเดี๋ยวจะมีวันรับน้องใหญ่คือวิสาสะ
พี่คะ
อืม
อย่าให้แต่มีโอกาสนะคะ
แล้วแต่จะ
แต่จะเขียนแน่นอนค่ะหน้าพี่
อ่าแล้วเขียนเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวพี่จะตามไปดู
<laughs> ได้ค่ะ
นะครับผมวันนี้ขอบคุณน้องกระต่ายมากนะผมดาวศิลปศาสตร์ปีสองห้าห้าแปด
ห้าแปด
แปดค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องกระต่ายมากผมขอบคุณครับ
ท่องมาด้วย
อ่าอ่าเรามาอยู่ตรง หน้าห้องสมุดนะครับตึกหกเจอดาวคณะนะดาวคณะบริหารปีล่าสุดเลย
อ้าว
น้องชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ค่ะ ชื่อกิฟต์นะคะจิรประภาบุญเนื่องค่ะ
ครับ
เป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งค่ะ อยู่คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการค่ะ
ครับ นี่ดาวคณะเขาต้องพูดอย่างนี้ไม่แอมอังอึ้งอะไรมึง
กูไม่ใช่เดือนเดือนคณะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
แค่หลืบเนี่ย
อืม
อ่าอ่าน้องกิฟมาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็
โมเมนต์แรกๆเลย
โอเคค่ะ ที่ประทับใจอย่างแรกเลยตั้งแต่ซัมเมอร์นั่นก็คือการรับน้องนั่นเองเรียกได้ว่าทุกคนน่าจะต้องเคยเจอกันมาก่อนนะ
อ่ะ
ปีหนึ่งเรียกได้ว่าทรหดมากๆที่นี่รับน้องกันแบบสองเดือนปัจจุบันก็ยังรับกันไม่เสร็จเลยค่ะ
พี่เจอ อืมก็เขารักนะถ้าถึงรับ
เนาะ
พี่อะพี่พี่พี่เคยปีหนึ่งพี่ก็โดนรับไงไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เคยโดนรับมันหนีอย่างเดียว
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อ๋อนี่อย่างเดียว
อยากไปทำตามกัน
แล้วทำไมไม่ห้ามอ่ะ
ก็กูก็ไปกับมึงบ้าง
<laughs>
นะฮะอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้า เราโดนรับน้องเนี่ยที่แบบโหดที่สุดแล้วรู้สึกว่าอยากจะเอาคืนเนี่ยถ้าโดนอย่างเงี้ยโดนอะไรมาดี
โหดที่สุดเหรอ เรียกได้ว่าไม่มีเลยนะคำว่าโหดสำหรับหนูเพราะว่าเข้าร่วมแล้วก็ให้ความร่วมมือตลอดแบบเต้นกันแบบตะคริวกินขากันเลยทีเดียว
อืม อ๋อ เป็นคนซาดิสนี่เอง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นหนู
อ่ะแล้วอีกคนนึงบอกว่าโหด
ใครบอกโหด
อ้าวเออยังไงเนี่ย อันนี้เอ้ย
คณะเดียวกันมั้ง
เออคณะเดียวกัน
คณะบริหารสาขาการจัดการรุ่นพี่น่ารักมากๆ
นั่นแหละ อืม
อยากจะบอกว่าน่ารัก
เออ
คน
มากๆ
มึงอะอะไรของมึงมึงเอามา
คนก่อน คนก่อนบอกโหด
ใครบอกโหด
เออ
ใครบอกโหด
อ่ะ
เดี๋ยวให้รุ่นพี่จัดการนะ
อ่ะถ้าแบบโดนถือว่ารับได้หมดเรารับได้หมดที่เป็นงั้นอ่ะแล้วถ้าจะให้คืนทำคืนรุ่นพี่อย่างเงี้ย
รับได้หมดรับได้หมด ให้ทำคืนเหรอ
อืม
รุ่นพี่ก็เต้นให้ดูทุกอาทิตย์เนาะ ก็น่าจะแบบอัดคลิปประจานอัดคลิปประจานกันนิดนึง เพราะว่ารับน้องแบบนานมากๆสามเดือนแล้วยังไม่จบค่ะ
สะสมใจปะเนี่ย
สะสมใจ
อันนี้แปดปียังไม่จบเลย
แปดปี เต็มโควต้า เต็มโควต้าเลยนะพี่แปดปีอ่ะ ขอจบได้แล้วเหอะ
เออน้องขอแล้วเนี่ยให้น้องได้เปล่า
ไม่รู้อาจารย์ไงต้องถามอาจารย์ให้หรือเปล่าทำเป็นอย่างนี้นี่ไงก็เลยไม่ได้เข้าเรียนไง
ทำไมกูอ่ะข้ามมันไปแล้วกันนะอ่ะแล้วแบบว่าใกล้ถึงวันวิสาสะที่เราจะต้องประกวดดาวมหาลัยด้วย
ค่ะ ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้างช่วงนี้
ก็เตรียมตัวช่วงนี้ก็เตรียมตัวทั้งในเรื่องของบุคลิกภาพ ความรู้ความสามารถแล้วก็ความสามารถพิเศษ เทรนการเดินความสามารถพิเศษเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ช่วยเชียร์กิฟด้วยคณะบริหารธุรกิจค่ะ
อืม อ๋อ
หมายเลข
หมายเลขยังไม่
ยังไม่จับ
ไม่เอาเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์ไง
ทราบ
ส่วนตัว
เชียร์ส่งเอส เอ็ม เอส ส่ง เอส เอ็มเอสไง
ส่วนตัวแล้ว
อ๋อ เอส เอ็ม เอส
เออส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเชียร์
โอเคแล้วได้เนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงวิสาสะใหญ่นี้ต้องโดนอยู่แล้วถึงรับน้องถึงประกวดดาวดาวมหาลัยก็ต้องโดน
ค่ะ ก็ ต้องเอินอยู่แล้วเนาะ
อ่า
บอบอนะคะ เห็นเห็นแก่หนูด้วย
แค่นี้
เลย
เอาตำแหน่ง
ตำแหน่ง
เนาะ
มาวางงี้
มาเลย
ไม่เห็นแก่หนังหน้าหนูด้วย
เลยเออ
เดี๋ยวจะโซมไปมากกว่าเดิม ถ้ารุ่นพี่แบบมาแกล้งหนูเยอะๆเดี๋ยวหน้าหนูเสียโฉมขึ้นมา
คุณพี่คนไหนแกล้งมาบอก
บอกพี่
จะทำไม
ฮะ
พี่จะทำไม
จะไปเล่นด้วย
<laughs> จะไปแกล้งหนูใช่ปะ
เออใช่หน้าแกล้งขนาดนี้นะครับผมวันนี้ก็อยากจะขอบคุณน้องกิฟต์นะครับที่มาเสียสละเวลามาให้เราได้
อ๋อ ค่ะ
ถามบ้าบอคอพ่อคอแตกอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ครับผมก็ขอให้ได้เป็นดาวมหาลัยนะครับผมก็สู้ๆแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วนะฮะ เรานี้เราก็มาอยู่ตรงลานธรรมนะครับผมเจอน้องชื่ออะไรครับ
นิวค่ะ
น้องนิวเรียนคณะครับเนี่ย
ไอทีค่ะ
ไอทีสาขาอะไรครับ
ไอทีค่ะ
เข้ามาที่นี่ moment แรกที่เรามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ต้นไม้เยอะมากค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือดีไหม
ดีค่ะธรรมชาตินี่แบบสุดยอดเลย
มีอะไรบ้าง
ชอบ
อะไรชอบบ้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่ชอบจากต้นไม้อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
คือแบบว่า <laughs> คิดคิดให้พี่ช่วยพี่คิดอะไรหน่อยได้ไหม นะ แล้วแบบโดนรับน้องมาบ้างยังช่วงนี้
ก็มีทำกิจกรรมมาบ้างอะค่ะ
ทำไมพูดน้ำเสียงเศร้ามาก <laughs> อ่ะโดนโดนรับน้องแบบไหนบ้าง
ก็มีแบบเอาของแบบ มาให้กินแล้วก็ให้ทายว่านี้คืออะไรอะไรอย่างนี้
อืมแล้วกินอะไรบ้าง
ก็มีพวก เม็ดสาคู มะละกอบดอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าขำเองเลย โอเค
โดนรับมาไงหนักหนักเออหนักเออ
อ๋อโดนรับมาอ๋อในเรื่องมันหนัก แล้วแบบว่า ถ้าเราจะให้แกล้งรุ่นพี่คืนอย่างเงี้ยล่ะแบบแกล้งแบบไอ้หนักๆเลยแม่งจำเราไปจนมันตาย แกล้งเราเราเอาคืนอย่างเงี้ยอยากแกล้งเรารุ่นพี่ดิ
ใส่ของกินทุกอย่างรวมกันค่ะใส่ของกินทุกอย่างรวมกันค่ะ
อะไรมั่งอะ
อะไรบ้างบ้าง
อะไรมั่งอะ
พวกก็ผลไม้ของคาวพวกตรงพวกตับอะไรอย่างนี้
ปั่นรวมกันให้ให้กินเลย
ใส่เกลือทั้งกระปุกอะไรอย่างเงี้ยใส่พริกด้วย <laughs> วันนี้ค่ะ
เออ อันนี้คือแบบว่า คิดแล้วใช่ไหมไต่ตองมันนี่วางแผนดีเลยใช่ไหม
กินแล้วคิดแล้วอ่ะคิดดีมากเลยค่ะ
พี่ว่ามันไม่ได้คิดอะไรเลย
<laughs>
คือกูจับแล้วได้กูใส่ใส่ใส่
เอาคืนไงเอาคืนไง
เอาคืนค่ะ
เออ
ยำยำ
ให้สะสม
อ๋อเนี่ยแล้วถ้าอย่างเห็นหน้าพี่คนเนี้ยจะแกล้งพี่เขาเนี่ยแกล้งไงดี ให้จำมาเนี่ย จำไปเลยจะได้จำกูได้นะพี่คนเนี้ย
<laughs> ไม่รู้จะให้แกยังไง
น้องไม่อยากแกล้งน้องไม่อยากแกล้งเห็นหน้าเห็นหน้ามันนะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรหนูไว้อะ
แล้วมึงทำน้องกันสิ <laughs> อันนี้คืออะไรวะอันนี้คืออะไร
ตีหัว
อ๋อตีหัว
ตีหัว
อ่าอ่านี่เดี๋ยวใกล้ถึงวิสาสะแล้ว ก็จะเป็นอ่าสานสัมพันธ์พี่น้องใหญ่ของมหาลัย ใจฝากอะไรถึงพี่ๆเขาบ้าง
ก็บอกว่าพี่ๆอย่าแกล้งน้องเยอะนะคะสงสารน้องบ้าง <laughs> แค่นี้ค่ะ
แค่นี้
แค่นี้ค่ะ
พี่จะสงสารดีไหมเนี่ย <laughs> พี่จะสงสารดีไหม
อ๋อพี่เขาอาจจะแกล้งเบาไงเขาก็เลยน้องไม่ค่อยแค้นไงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คุยกับใครอันนี้คุยกับใคร
คุยเรื่อยเปื่อยพูดคนเดียวนี่แหละ
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องนิวมากครับก็ผมไว้เจอกันวิสาสะนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีทำไม
เอานึกว่าเปิดรายการ
เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้คลิปน้องสาวๆเป็นไง
คุยกับผมเหรอ
เออคุยกับมึง
ก็ดีครับน่ารักดีครับน้องปีหนึ่ง
อืมส่วนตัวไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> เป็นไงบ้างมาแทนอาร์มกดดันไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็เห็นจากที่มือที่ถือไม้แล้วก็ ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
นะครับผมนี่ไงน้องๆสาวๆสวยๆเด็ดเยอะครับปีหนึ่งนะ เห็นแล้วอยากกลับ
นี่นี่ขนาดปีหนึ่งนะเนี่ย
หมายถึงอะไร
เนี่ยน้องนี่ขนาดปีหนึ่งนะ
เอาแล้วถ้าปีสองอะ
ก็ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละอย่างที่เห็นนั่นแหละเป็นยังไงอ่ะแอดมินก็รู้นี่
รู้อะไร
รู้นี่ว่าปีไหนเป็นไงอ่ะก็รู้ไหมอ่ะ
มันเป็นงาน อย่างนี้เออเพื่อความสนุก
อ่ะถ้าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
ฮะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ <laughs> ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่าทรงอย่างนี้
อะไรเรื่อยเปื่อย
อ่ะก็น้องๆหลายคนน่ารักมากปีนี้น้องรักน่ารักเยอะมากหลายคนเลยแต่ว่ามีกิจกรรมที่เรายังไม่สามารถ น้องมีกิจกรรมรับน้องเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปดึงมาได้ก็ไป
เสียดายเสียดายครับ
เสียดายเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราจะตามมาอีกแน่นอนน้องน่ารักน่ารัก
วิสาสะเจอกันแน่เจอกันแน่
อันนี้คุยกับใคร
นู่นไงก็หันไปมองอยู่นู่น
เอาละ นะฮะแล้วก็อยากฝาก พี่ๆน้องๆเลยอันนี้สำคัญ อ่าเรื่องการรับน้องนะครับผม เอ่อรับน้องให้สร้างสรรค์ครับรับน้องสร้างสรรค์ถูกจารีตประเพณีแล้วก็นึกถึงใจเราใจน้องนะครับอะไรที่มัน เกินมากเกินไปก็อยากให้รุ่นพี่คิดถึงตรงนั้นด้วยคิดถึงชื่อเสียงคิดถึง หลายๆอย่างมันมีอะไรที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับอยากจะฝากตรงนี้จริงๆรับน้องให้สนุก สร้างสรรค์ให้น้องสนุกกับเราคนรอบข้างสนุกด้วยและตัวเองเราก็สนุกไม่ใช่สนุกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะอยากจะฝากอะไร บ้างไหมเรามาวันนี้มาแทนไอ้อาร์มฝากถึงไอ้อาร์มมันหน่อยดิ
หายป่วยเร็วๆนะครับ พี่อยู่ข้างหลังดีกว่า
บอกให้มันกินกินให้ถูกสุขลักษณะ <laughs> แดกไม่เลือก แดกไม่เลือกเลยมันเอาถ้าขี้แตกเลยครับถ่ายไม่ไหวนะครับผมวันนี้เราสองคนก็อยากจะขอบคุณน้องๆนะครับผมที่ให้เวลาว่างมาอ่าสละเวลามาเล่นกับพวกเราคลิปหน้า
สละเวลาสละเวลามา
วิสาสะ ไว้เจอกันครับนี่ดาวคณะทุกคณะแต่เราได้ตามไปแน่ๆ
ไม่รู้นะ
เอา
อาจจะตามเดือนคณะไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เราอะชอบไม่ใช่เหรอ
ส่งคนอื่นมั่วซั่วเลย
เอาเห็นชอบก็บอกไงบอกเมื่อกี้ก็ขึ้นไปก็จะบอก
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยซิ เอาเงียบ เงียบเงียบใส่กัน แล้วผมวันนี้เราสองคนผมเป้ครับ
ผมตายครับ
อ่าฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะมีอะไรไปทำถามพวกดาวคณะกันแล้วก็รอดูว่าใครจะได้เป็นดาวมหาลัยในวันวิสาสะนะครับผมวันนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ